ตอนแรกขับแลมโบมาโอ้โหอย่างที่เรารู้นะครับว่าถนนพระราม3เป็นหนึ่งในถนนที่เรียบที่สุดในโลกนะเมื่อกี้นะขับแลมโบมาไส้จะทะลัก And yo สวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับและนี่คือ Channel Life Car BKK ตามติดชีวิต4ล้อครับผมสบายดีกันไหมครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเป็นวันที่แดดร้อนมากหลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปผมรับรถเจ้าน้อง Lamborghini Huracan Evo Rev ได้สีขาวคันนี้ไปแล้วใช่ไหมมันเป็นรถแบบซุปเปอร์คาร์แรงๆโหดๆเสียงดังๆขับไปนานๆเนี่ยมันอาจจะเมื่อยได้นะเพื่อนๆฉะนั้นวันนี้นะครับก็เลยจะพาไปลองอะไรที่มันนุ่มสบายสไตล์เจ้าสัว <laughs> จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปลองขับเจ้า Rolls Royce Ghost ฐานล้อแบบยาว Extended Wheelbase ที่เรารีวิวไปแล้วด้วยนะนี่แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีให้ลองขับเมื่อช่วงปีก่อนนะครับก่อนที่จะเจอโควิดเนี่ยผมได้มีโอกาสไปขับเจ้า Rolls Royce เนี่ย5วันเต็มๆนะครับร่วม 200-300 โลเนี่ยที่ดูไบนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็น generation ที่ 2 เขาใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ BMW Series 7 คนก็มาบ่นว่าทำไม Rolls Royce จะต้องใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Series 7 ด้วยพวกเราไม่ชอบนะแต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นรถที่ขับแล้วเหมือนลอยอยู่กลางอากาศมากๆนะเพื่อนๆ ฉะนั้นรอบนี้เนี่ยเขาได้ลบคำสบประมาทนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะ สร้างแพลตฟอร์มของตัวเองขึ้นมาใหม่เลย เพื่อ Rolls Royce โดยเฉพาะนะที่แบ่งน้ำหนักได้ 50-50 ด้วยเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับก็จะไปกับน้อง Lamborghini คันนี้นะครับ ช่วงนี้มันก็ช่วงเห่อนะเพื่อนๆเราอาจจะเห็น Lamborghini ออกเยอะหน่อยนะ อยากจะหาสติกเกอร์น้ำพักน้ำแรงมาติดนะครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่พูดเยอะนะครับ ถ้าพร้อมแล้วตามผมไปลองขับเจ้า Rolls Royce Ghost ตัวใหม่กันไป เอาล่ะเพื่อนๆนี่คือกุญแจของเจ้า Lamborghini ใช่ไหมทุกครั้งที่ผมขึ้นมาเนี่ยจะประสบปัญหาไม่มีที่วางของ สิ่งที่ผมทำบ่อยๆก็คือมันมีซอกตรงนี้เพื่อนๆมันเปิดไม่ได้นะก็ยัดกุญแจไปฟึบชอบจังเลยสตาร์ทแบบนี้เครื่องบิน fighter สตาร์ท แน่นอนนะเพื่อนๆเวลาสตาร์ททุกครั้งเนี่ย rev เขาจะล็อกไว้ที่แค่ 6,000 เครื่องมันยังเย็นอยู่นะตอนนี้นะครับเครื่องก็ warm พร้อมแล้วเห็นไหมว่า rev เนี่ยเขาปลดล็อกไปแล้วไปถึง 8,500 นะครับถ้าพร้อมแล้วตบเกียร์ไปที่ 1 เรียบร้อยลุย ตอนนี้นะผมก็มาอยู่ที่โชว์รูม Rolls Royce แล้วนะฮะเพื่อนๆดูข้างหลังผมสิครับโอ้โห Rolls Royce เต็มไปหมดเลยทุกคนเกิดว่าเราลองบวกราคาเล่นๆนะครับ
50 ล้าน 30 30 30
ตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่เนี่ยจะต้องมีไม่ต่ำกว่า 200 ล้านแน่ๆ และถ้าเกิดว่าใครรู้สึกคุ้นๆกับโชว์รูมนี้นะครับ ใช่ครับ เราเนี่ยมารีวิวเจ้า New Ghost 2021 เรียบร้อยนะครับที่โชว์รูมนี้นะ แล้วห้องนั้นก็เป็นห้อง config รถนะ ซึ่งเราจะสามารถเลือกทุกอย่างได้ตามใจเราเลย รวมถึงนางฟ้านี้นะเพื่อนๆ ก็สามารถ customize ได้จะเอาวัสดุเป็นเงินแก้วคริสตัลเพชรทองก็อยู่ที่budget ยังไม่รวมถึงข้างในนะครับที่ทุกส่วนของเขาเนี่ยคอนโซลข้างหน้าจะเป็น art gallery ที่เราอยากจะทำอะไรก็ได้ตอนนี้นะครับหลังคาดาวของเขาอะสามารถทำให้เป็นดาวตกได้ทุก 8 วินาทีด้วยอะคือมันเจ๋งนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ผมก็ไปฟัง brief ที่พี่ๆโรซอยเล่าประวัติความเป็นมาของแบรนด์คร่าวๆนะ ถ้าเกิดใครมาฟังแล้วพร้อมที่แบบเฮ้ยวันนี้ฉันอยากจะออกรถดีไหมมาลองดูหน่อยละกัน ผมว่าโดนผมจะเล่าคร่าวๆให้เลยนะ คือโรซอยเนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่ผู้ชาย 2 คนที่มีชื่อโรสกับรอยส์มาร่วมกันก่อตั้งรถยนต์ในช่วงปี 1904 เป็นยุคที่เริ่มเปลี่ยนจากรถม้ามาเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ แล้ว 2 คนนี้เขามีแนวคิดที่อยากจะสร้างรถที่มันดีที่สุดในโลกออกมานะ โดยการเอาวัสดุที่มันดีที่สุดของณตอนนั้นนะมาสร้างให้มันดีมากขึ้นไปอีกเพื่อนๆคนไหนเนี่ยดูประวัติโรซอยในเล่าเรื่องสี่ล้อมาแล้วนะครับ จะรู้ว่า Rolls Royce Silver Ghost เป็นรถที่ทนมากๆ ได้ทำการใช้เจ้ารถคันนี้เนี่ยท่องไปทั่วเมืองข้ามเมืองไปเรื่อยๆเนี่ยวิ่งมากกว่า 23,000 กิโลเมตร นั่นตอกย้ำว่าโรซอยเนี่ยเป็นรถที่ทนมากๆ เอาละครับ และนั่นก็เป็นเรื่องราวของโรซอยแบบคร่าวๆ ที่ผู้ชายที่มีความฝันและมีความรู้ 2 คนเนี่ยต้องการที่จะสร้างสิ่งที่ดีที่สุดในโลก ส่วนถ้าเราพูดถึง Ghost เนี่ยเขาเริ่มเปิดตัวเมื่อประมาณ 2009 แล้วปัจจุบันเนี่ย Ghost เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบมาแล้วครั้งที่ 3 อาจจะไม่ได้เรียกว่า generation ที่ 3 ได้นะเพื่อนๆแต่ถ้าพูดให้เข้าใจกันเองก็จะเรียกว่า Gen 3 แล้วกันนะ เจ้าคันนี้นี่เองนะที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกเขานะครับทำให้มันดูวัยรุ่นมากขึ้นเยอะนะไม่ว่าจะเป็นรูปทรงของเขาที่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเหลี่ยมใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เขาดีไซน์ใหม่ทั้งหมดให้มันมีความโค้งมนมากขึ้น การดีไซน์ไฟหน้าให้มันรับกับกระจังด้านหน้า แล้วก็มีไฟเรืองแสงตรง grille ของเขาเนี่ยดูยิ่งใหญ่อะเพื่อนๆแล้วก็เป็นตัวถังแบบใหม่นะครับที่ผมบอกไปแล้วว่าเขาไม่ได้แชร์กับซีรีส์7เป็นอลูมิเนียม Space Frame เกรดเดียวกับอากาศยานเลยนะเพื่อนๆเพิ่มความแข็งแรงมากขึ้น ลดการบิดตัวของตัวถังมากขึ้นเข้าโค้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยเสียงก๊อกแก๊กก็จะแทบไม่ได้ยินรวมๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้รถเขาเนี่ยลดอายุค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วจากสถิติเนี่ยโรลส์รอยบอกว่าลูกค้าเข้ามาซื้อเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะ 50 up ตอนนี้เนี่ยเหลือเลข 3 แล้วนะเพื่อนๆวัยรุ่นมากขึ้นนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงคิดว่า Rolls Royce Ghost Generation ใหม่ตัวนี้เนี่ยสวยไหมมาลองคุย discuss กันได้ค่าตัวเขาเนี่ยเริ่มต้นประมาณ 35 ล้านบาท แล้วก็เลือก option ได้ไม่มีที่สิ้นสุด อีกหนึ่งสิ่งนะเพื่อนๆที่เขาทำให้นางฟ้าเนี่ยแตกต่างแล้วก็สวยมากขึ้นเนี่ยในโรลส์รอยรุ่นก่อนๆนางฟ้าเนี่ยจะอยู่ตรงฝากระโปรงตรงนี้นี่เราจะเห็นตรงโครเมียมตรงนี้ใช่ไหมครับแต่พอเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมฮะว่ามันอยู่เป็นชิ้นเดียวกับฝากระโปรงเนี่ยซึ่งเวลาที่เรามองมันจะทำให้เหมือนกับว่านางฟ้าเขาเนี่ยลอยอยู่ท่ามกลางทะเลสวยจังเลย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้อง config นะเพื่อนๆจะเห็นว่ามีลายไม้ ลายเบาะสีเบาะทุกอย่างที่สามารถ customize ได้แต่เป็นว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าร้อยสีเทาสุดหล่อที่ผมจะไปขับเนี่ยก็พร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปขับกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะเมื่อกี้ที่เราขับมาเนี่ยเป็นถนนพระราม3ใช่ไหมแล้วตอนแรกขับแลมโบมาโอ้โห อย่างที่เรารู้นะครับว่าถนนพระราม 3 ช่วงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในถนนที่เรียบที่สุดในโลกนะ ใช่ครับผมประชดเมื่อกี้นะขับแลมโบมาไส้จะทะลักแต่ว่ารอบนี้จะเป็นการนั่งใน Magic Carpet หรือว่าพรมวิเศษเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะนิ่มนวลไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่น ขนาดไหนนะ ไม่ใช่นะ อันนั้นมันชุดเครื่องนอนโตโต้แต่ไงก็เข้ามาสปอนเซอร์ผมได้นะ โอเค ตอนนี้พร้อมแล้วไปกันเลย เอาละครับเพื่อนๆฮะตอนนี้นะผมก็อยู่กับเจ้า New Ghost 2021 ใครจะเรียกว่า Ghost Good Boot Gen ที่ 2 ก็ได้นะ นี่คือตัวฐานล้อยาวนะเพื่อนๆซึ่งตอนแรกที่เราดูข้างนอกเนี่ยโอ้มันดูใหญ่ยาวมันต้องเป็นอะไรที่แบบอึดอัดมากๆ ตอนแรกผมคุยกับพี่ๆโรลส์รอยข้างในเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวขับไปเรื่อยคันมันก็เล็กลง ผมก็คิดว่ามันจะเล็กลงยังไงนะเพื่อนๆแต่พอลองขับจริงๆนะครับมันรู้สึกเล็กลงจริงๆผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่าการ control รถเขาอะมันง่ายมากมากเหมือนกับเราไม่จำเป็นที่จะต้องระแวงเยอะมันเป็นไปอย่างที่เราคิดได้เลย เมื่อกี้ผมเพิ่งลงทางท่อขรุขระขรุขระดูความนิ่งของกล้อง GoPro ได้นะ อีกรอบครับ <laughs> ตามสโลแกนเลยครับผม Magic Carpet ที่ผมขับอยู่ในเพื่อนมันก็จะมีรถผ่าน แต่สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่มันพิเศษไปกว่าทุกครั้งคือ ผมไม่ได้ยินอะไรเลย นี่ผมพยายามพูดเบาๆนะจะได้รู้ว่าเราไม่ได้ยินเสียงอย่างอื่นเข้ามาในรถเลย เพื่อนๆรู้ไหมว่าโรลส์รอยเนี่ยเขาใส่ฉนวนกันเสียงหนักเกือบ100 โล แล้วมันเงียบจนถึงขนาดที่ว่าตอนที่นักทดสอบรถของโรลส์รอยเนี่ยมาลองนั่งแรกๆเขาบอกว่ามันเงียบจนคนที่นั่งข้างในอึดอัดผิดธรรมชาติที่มนุษย์เราควรจะอยู่ในห้องนั้น ฉะนั้นครับเขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการใส่ตัวปล่อยคลื่นความถี่ต่ำที่อยู่ข้างหลังรถให้มันพอมีเสียงบ้างเบาๆ เพื่อเราจะได้ไม่อึดอัดเกินไป นี่มันคือความใส่ใจเกินเลเวลของรถธรรมดา ผมว่าเรื่องทัศนวิสัยเราคงไม่ต้องพูดกันเยอะนะเพื่อนๆเพราะว่ามันมองง่ายมากทุกด้านรถแต่ละคันนะครับเพื่อนๆมันก็จะมี character การขับไม่เหมือนกัน เมื่อก่อนเราจะเห็นภาพ Rolls Royce ในหนังพระเอก หรือคนขับจะต้องเป็นคนที่รวยมากๆ แล้วเราก็จะนึกภาพว่าเฮ้ยมันจะต้องนุ่มมากใช่ไหมสบายมากๆแน่เลย ผมบอกเลยว่าสิ่งต่างๆ ที่เราจินตนาการไว้อะแล้วพอมาขับจริงอะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับและถ้าใครบอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะแรงไหมเครื่อง V2 นะครับเราก็พอจะเดาได้อยู่แล้วนะว่าแรงม้าระดับ 563 ตัวกับ torque 850 นิวตันเมตรเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้วครับในการที่จะพาเพื่อนๆไปในทุกย่านความเร็ว แต่แน่นอนนะครับการที่เรา kick down ลงไปเนี่ยมันไม่ได้กระชากแบบปุ้มหัวกระแทกเบาะไปเลย แต่มันจะเป็นการค่อยๆเร่งความเร็วขึ้นไปฮะนี่เขาเรียกว่าเร่งแบบผู้ดีนะเพื่อนๆ เมื่อกี้นะครับผมเพิ่งกลับรถใต้สะพาน ตอนแรกสิ่งที่เพื่อนๆกังวลเนี่ยก็คือโอเครถมันดูคันใหญ่แล้วก็ยาวเนี่ยการเลี้ยวหรือการกลับรถมันจะต้องอึดอัดแน่นอน แต่ไม่ใช่กับ New Ghost ครับเพราะว่าคันนี้นะครับเพื่อนๆเขามีระบบเลี้ยว 4 ล้อพูดง่ายๆคือเวลาที่เราหักวงเลี้ยวกลับรถในความเร็วต่ำล้อหลังเนี่ยมันจะหมุนตรงข้ามกับล้อหน้า ซึ่งมันก็จะช่วยให้การกลับรถหรือการเลี้ยวในวงเลี้ยวแคบๆเนี่ยทำได้ดีมากขึ้น ในความเร็วสูงเนี่ยล้อหลังก็จะหมุนไปในทิศทางเดียวกับล้อหน้า เพื่อที่จะทำให้การเข้าโค้งหรือการเปลี่ยนเลนที่ความเร็วสูงเนี่ยทำได้คมมากขึ้นฮะพูดถึงเรื่องกระจายแรงบิดการที่เป็นรถขับ4เนี่ยรถหลายๆแบรนด์ก็จะมีการแบ่งแรงบิดไปล้อหน้ากับล้อหลังไม่เท่ากันแต่ว่า Rolls Royce เนี่ยเขาแบ่ง 50-50 เท่ากันตลอดตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะอย่างนี้มันจะดีเหรอครับเพราะว่าเวลาเร่งความเร็วแบบปื๊ดทำ top speed เนี่ยมันควรจะส่งกำลังไปที่ล้อหลังมากกว่าแต่อย่างที่เรารู้นะเพื่อนๆว่า Rolls Royce เขาไม่ได้แคร์เรื่องนี้มากเท่าไหร่สิ่งที่เขาแคร์เนี่ยคือความสุนทรีในการขับขี่แคร์คนที่ขับแล้วก็คนที่นั่งมากกว่าตัวเลขความเร็วแรงม้าแรงบิดอะไรแล้วถามว่าการที่กระจายแรงบิดเท่ากัน 50-50 ล้อหน้าล้อหลังดียังไงมันมีผลตรงที่เราจมคันเร่งมันจะทำให้รถเขาเนี่ยไม่ยกเวลาเหยียบไปไวน์ขวดละแสนอาจจะกระชอกออกมาแต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยกระจายแรงบิดให้มันถูกต้องแบบนี้เขาก็ยังคงล่องลอยไปในพรมวิเศษแบบนิ่มนวลและอีกลูกเล่นหนึ่งนะเพื่อนๆที่ผมชอบส่วนตัวก็คือระบบคลีนอากาศที่อยู่ในรถบางทีเราเปิดประตูเปิดกระจกเนี่ยมันก็จะมีฝุ่นเข้ามาในรถซึ่งอาจจะทำให้คนนั่งหรือคนขับเนี่ยอาจจะเป็นภูมิแพ้ได้นะ Rolls Royce ก็เลยแก้ปัญหานี้ครับโดยการฟอกอากาศทั้งคันให้มันเป็นอากาศที่บริสุทธิ์แค่2นาทีเท่านั้นนะตอนนี้ผมก็กดเรียบร้อยนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆการขับมันก็จะประมาณนี้นะแต่ผมว่าคนส่วนใหญ่นะที่ซื้ออาจจะเป็นคนนั่งมากกว่าเดี๋ยวผมจะขอย้ายที่ไปลองนั่งมั่งนะ ตอนนี้ครับผมก็ทดลองใช้ชีวิตเป็นเจ้าสัวประมาณ 15 นาทีนะครับมันเหมือนกับว่าเรานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นนะถ้าเราอยากจะเล่นเพลงอะไรเราก็สามารถปรับ control ตรงนี้ได้นะครับจริงๆมันก็จะมี option ที่ให้เราเลือกเอาเป็นแช่ไวน์ใส่ตู้เย็นนะนี่มันอาจจะเป็นรถที่สบายที่สุดตั้งแต่ผมเคยนั่งมาในชีวิตเลยก็ว่าได้อย่างที่ผมบอกไปทุกครั้งนะครับว่ารถบางคันเนี่ยขับแล้วหรือว่านั่งแล้วมันดูหล่อเท่โรลส์รอยใช้แล้วมันดูรวยครับแล้วระหว่างนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ขอ enjoy ความนุ่มความสบายแล้วเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่โชว์รูมอีกรอบหนึ่งครับ เมื่อกี้นะก็เรียกว่าสัมผัสความเป็นเจ้าสัวนะแต่เชื่อไหมว่าเจ้า Ghost ตัวใหม่นะขายดีมากเลยนะครับเพราะว่าเศรษฐีเมืองไทยส่วนใหญ่นั่งซึ่งผมก็รู้สึกว่านั่งมันสบายจริงๆนะอยากมีสักคันนะครับใครที่มีแล้วอยากพาผมไปเที่ยวเชียงใหม่เดี๋ยวเราจะขนกันไปทั้งทีมงานเลยนะติดต่อมาได้ที่รายการเรานะแต่ว่าตอนนี้นะครับที่โชว์รูม Rolls Royce เนี่ยน่ารักมากเขาเนี่ยได้เลี้ยงข้าวพวกเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรกินนะครับ นี่มาแล้วนะทุกคนนะข้าวที่เราสั่งไว้หมูทอดแกงกะหรี่กาแฟ <laughs> สตาร์บังนะถ้าซิมแนนดูอยู่ก็ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะกินให้นะ เอาเลยครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปเบื่อแลมโบเอ้ยไม่ใช่ สำหรับคลิปวันนี้นะครับกับเจ้า Rolls Royce Ghost ฐานล้อยาวนะครับสบายมากๆ เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะมีใครชอบ Rolls Royce บ้างนะเราก็ชอบเหมือนกันนะครับแล้วก็ FC รายการเราคนไหนเป็นเจ้าของ Rolls Royce บ้างผมดีใจด้วยมากๆอิจฉามากด้วยนะก็กลับมาโลกของความเป็นจริงของเราบ้างแล้วเดี๋ยวผมก็จะต้องกลับไปกับน้อง Lamborghini คันนี้นะครับยังไงก็ตามต้องขอขอบคุณ Rolls Royce Motor ผู้นำเข้า Rolls Royce อย่างเป็นทางการนะใครสนใจรุ่นไหนอยากสอบถามรายละเอียดเรื่องไหนก็ลองติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับผมและแน่นอนกว่านั้นขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามดูคลิปจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ